ที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ MISUBISHI PAJERO คันนี้นะครับสำหรับใส่ท่อระบายไอนะครับเดิมทีจะเป็นท่อนะครับร่วมออกจากคอท่อนะครับมาหาตรงท่อร่วมเทอร์โบนะครับก็ทำการอุดฝั่งเทอร์โบนะครับแล้วก็ทำเป็นท่อระบายไอลงพื้นนะครับ เพื่อไม่ให้หมุนเข้าระบบเทอร์โบนะครับไอน้ำมันหมุนเข้าระบบเทอร์โบนะครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านไหนครับมีปัญหาในเรื่องของ อยากติดตั้งท่อระบายไอนะครับติดต่อได้ที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับสาขาบายพาส36ครับติดต่อได้ที่เบอร์ 0991944289 ติดต่อคนอื่นได้เลยครับสวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm no different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away.
สวัสดีครับวันนี้ลูกค้านำรถ MISUBISHI PAJERO นะครับมาดำเนินการใส่ท่อระบายไอเทอร์โบนะครับก็เนื่องจากลูกค้า EGR มาแล้วนะครับ แต่ว่าท่อร่วมเทอร์โบนะครับจะทำการระบายไอออกมานะครับ เป็นไอน้ำมันเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวดำเนินการให้ช่างนะครับดำเนินการติดตั้งท่อระบายไอได้เลยครับ